สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผมมาติดตามฟุตบอลประจำค่ำคืนวันนี้กันนะครับผมก็วันนี้นะครับมีฟุตบอล รายการสำคัญ 2 คู่ใหญ่ๆนะครับจะเป็นยูโร 2020 แล้วก็โคปาอเมริกานะครับก็ทั้ง 2 รายการนี้เดินทางมาถึงรอบรองชนะเลิศแล้วนะครับผมวันนี้ มีบิ๊กแมตช์นะครับจะเป็นอิตาลีเจอกับสเปนแล้วก็อาร์เจนตินาเจอกับโคลอมเบียนะครับ ไปเริ่มที่คู่แรกก่อนแล้วกันนะครับจะเตะกันในรอบตี 2นะครับที่สังเวียนเวมบลีย์นะครับ อิตาลีจะพบกับสเปนนะครับ อิตาลีนะครับเกมที่แล้วนี่ก็ถือว่าผ่านด่านยากมานะจากการเอาชนะหนึ่งในตัวเต็งแชมป์อย่างเบลเยียมนะครับชนะไป2-1นะครับ ส่วนสเปนนะครับเตะเหนื่อยมา2เกมติดเลยนะครับอย่างเกมก่อนนู้นเนี่ย เจอโครเอเชียก็ชนะมา 5-3 นะแต่ว่าเป็นการชนะในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับส่วนเกมล่าสุดเจอกับสวิตเซอร์แลนด์ก็จบที่ 1-1 นะครับในช่วง 120 นาทีก่อนที่จะชนะจุดโทษไปนะครับ วันนี้เป็นเกมใหญ่อย่างที่บอกไปว่าทั้ง2ทีมเนี่ยผลการแข่งขันนะครับสามารถเกิดขึ้นได้ทุกหน้านะจะเป็นสเปนก็ได้ อิตาลีก็ได้อยู่ที่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยใครมีความเด็ดขาดใครมีความเฉียบคมมากกว่ากันนะครับ ซึ่งทั้ง2ทีมนะครับต่างก็ผลัดกันแพ้ ผลัดกันชนะมาตลอดเหมือนกันนะครับอย่าง ยูโรครั้งก่อนนะครับเจอกันมาก็เป็นอิตาลีที่ชนะไป 2-0 นะครับส่วนยูโรเมื่อ9ปีก่อนนะครับก็เป็นการรีแมตช์นัดชิงนะก็ เป็นทางฝั่งสเปนที่กดยับเลย4-0นะครับ แน่นอนว่าตอนนี้นะครับทุกอย่างเปลี่ยนไปเวลาผ่านไปนะครับ อิตาลีแข็งแกร่งขึ้นนะครับสเปนก็ถือว่าเป็นยุคที่เปลี่ยนถ่ายเลือดใหม่นะครับก็ถือว่ามี ทีเด็ดทั้งคู่เหมือนกันนะครับ ผมมองว่าเกมนี้นะครับอาจจะยิงกันไม่เยอะนะครับเพราะทั้งคู่ต่างเป็นฝ่ายต่างก็เป็นชาติที่ เล่นได้รัดกุมมากๆนะแล้วก็มีเกมรับที่ดีนะเกมรุกถือว่าจัดจ้านเหมือนกันผมคิดว่าเกมเนี้ยน่าจะเป็นการเล่นด้วยแท็กติกนะครับใครที่พลาดน่าจะเป็นฝ่ายโดนนะครับผมคิดว่าเกมเนี้ยน่าจะตึงพอตัวแล้วก็น่าจะยิงกันไม่ขาดไม่เยอะอยู่แล้วนะผมคิดว่าเกมเนี้ย มีโอกาสสูงนะที่จะจบ 90 นาทีด้วยผลเสมอนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยใครจะเข้ารอบไปก็ถือว่าต้องลุ้นกันอีกทีนึงแต่ผมคิดว่า 90 นาทีน่าจะจบที่ผลเสมอนะครับ สู้นี้ราคาเปิดมานะครับให้ทางฝั่งของอิตาลีเป็นฝ่ายต่อด้วยนะอิตาลีต่ออยู่ปอปลายดังนั้นผมคิดว่าวันนี้ให้รองที่สเปนดีกว่าน่าจะไม่แพ้ใน 90 นาทีนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับอ่ะไปดูที่รอบเช้าเลยนะ 8 โมงอาร์เจนตินาเจอกับโคลอมเบียนะครับก็เป็นรอบรองเหมือนกันนะครับใครชนะวันนี้นะครับจะเข้ารอบชิงไปเจอกับบราซิลนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าพูดถึงทีมที่ แฟนๆคาดหวังก็น่าจะเป็นอาร์เจนตินาเพราะว่าเมสซี่จะได้เจอกับเนย์มาร์นะครับผมก็ต้องมาลุ้นกันนะครับผมแต่เกมนี้นะครับต้องบอกว่าอาร์เจนเรื่องของชื่อชั้นดีกว่าจริงคุณภาพดีกว่าจริงแต่ว่าที่ผ่านมาก็ถือว่า เจอโคลัมเบียหลังๆก็ถือว่าชนะมาน้อยเหมือนกันนะครับอย่างเกมล่าสุดในบอลโลกรอบคัดเลือกก็เสมอมานะครับในโคปาอเมริกาเมื่อ2ปีก่อนก็แพ้โคลัมเบียมา 2-0 นะครับต้องบอกว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ในวันนี้เหมือนกันเพราะว่าเป็นเกมที่เตะนัดเดียวรู้ผลนะครับ โคลัมเบียก็ถือว่าชุดนี้ตัวทีเด็ดที่ขาดก็ถือว่ามีนะครับว่าจะเป็นดูบาซาบาต้าลุยส์มูเรียลนะครับ ก็ผลงานดูโรจริงๆปีนี้ถือว่าโคลัมเบียถือว่าค่อนข้างตกต่ำกว่าที่ผ่านมานะคือเป็นทีมที่เล่นได้แบบไม่ค่อย คงเส้นคงวาเท่าไหร่นะครับรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยก็ เสมอเวเนซุเอลา นะครับแพ้เปรูแพ้บราซิลแต่ว่าเกมล่าสุดในรอบ8เนี่ย ชนะอุรุกวัยมาได้จากการโดนจุดโทษนะก็ถือว่าเป็นทีมที่มีดวงพอสมควรเลยเหมือนกันแต่ปีนี้อาร์เจนค่อนข้างมาดีผมคิดว่าปีนี้เมสซี่น่าจะใส่เต็มเหมือนเดิมนะครับผมคิดว่าทุกอย่างอาร์เจน ดีกว่าแล้วโอกาสดูเหมือนจะเป็นใจมากกว่าให้ว่าเขาเข้าไปเจอกับบราซิลผมคิดว่าวันนี้เนี่ยอาร์เจนภาษีดีกว่าในเรื่องของภาพรวมเลยนะครับราคาเปิดมาวันนี้ให้อาร์เจนต่ออยู่ครึ่งลูกผมคิดว่าวันนี้1ประตูอาจจะตัดสินเกมได้ซึ่งน่าจะเกิดที่ฝั่งของอาร์เจนตินานะครับ สรุปแล้วนะครับวันนี้2คู่ผมให้เลือกมองไปที่ สเปนนะครับน่าจะไม่แพ้ในช่วง90นาทีส่วนอีกคู่หนึ่งคืออาร์เจนตินาผมคิดว่าวันนี้ขอแค่ชนะก็พอแล้วผมคิดว่าน่าจะทำได้นะครับมีเดอะแบกอย่างเมสซี่อยู่นะครับ อ่ะก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้ละกันนะครับผม สวัสดีครับ